สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาร้องเพลง ก ไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ก ไก่ขอไข่ขอขวด คอควายคอคนคอระฆัง งองู จอจานชอชิง ชอช้าง ซอโซชอกระเชอยอผู้หญิง ดอชดาตอปะตัก ทอฐานทอนางมนโท ทอผู้เฒ่านอเนนดอเด็ก ตอเต่าทอถุงทอทหาร ทอทงนอหนูบอใบไม้ ปอปลา พอพึ่ง ฟอฟ้า พอพาน ฟอฟันพอสำเภามอมา ยอยักษ์รอเรือ ลอลิงวอแวนสอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบลอจุลา ออ่างและฮอนกฮูก ครบทั้ง สี่สิบสี่ ตัวแล้วนะคะ เรามาลองร้องด้วยกันนะคะ